สวัสดีครับ วันนี้ นายช่างซ่อมได้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้ามาสู่ห้องนายช่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตัวนี้นะครับ ซาลาเปานะครับซาลาเปา ซาลาเปาของ เครื่องซักผ้าธรรมดาสองถังนะวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับซาลาเปานะครับ บางรุ่นมันจะใส่ยาก ใส่ยากก็มีวิธีนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มาครับ ก็มาเจอกับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็น Hitachi Hitachi อ่า พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ Hitachi พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ขนาด เอ่อซักสิบเจ็ดนะครับสปินสิบสองปั่นแห้งหรือว่าปั่นแห้งนะครับสิบสองกิโลนะครับ ครับ ก็ผมรื้อมาแล้วนะครับรื้อมาแล้วนะครับรื้อมาแล้วก็เดี๋ยวแนะวิธีการเปลี่ยนซาลาเปานะครับ ละเอียดนะครับรื้อมาครับของรื้อมาแกนซักเสียด้วยรุ่นนี้นะครับก็ มอเตอร์เสียนะครับมอเตอร์เสีย ส่วนของมอเตอร์ก็ก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับแล้วก็ซ่อมมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์เก่านะครับพาไปพัน นะครับแล้วก็ตัวชุด เอ่อ น็อตตัวนี้ครับเกียร์หวานนะครับก็ซ่อมมาแล้วนะครับแล้วก็สภาพของแกนซักก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ สังเกตสภาพของแกนซักเห็นไหมครับ น้ำมันรั่วนะครับจริงๆมันจะใสนะครับ สภาพของถังก็โอเคอยู่นะครับแกนชุดนี้ แกนยังไม่สึกนะครับก็ยังยังไม่ต้องสวมแกนหรือว่าซ่อมนะครับส่วนนี้นะครับ ก็ส่วนของซาลาเปานะครับซาลาเปาก็มี ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ของฮิตาชินะครับผมเคยซื้อซาลาเปามา มันจะมีสองสภาพนะสอง ตัวนี้เป็นของแท้นะครับตัวนี้เคยซื้อมานานแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ นะครับก็หาวิธีใส่นะครับ แต่สังเกตมันจะเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับของแท้ของของเทียมเนาะ ของแท้จะนิ่มกว่านะครับของแท้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนที่ใช้ ซ่อมที่ซ่อมนะครับหรือว่าเปลี่ยน ซีลรุ่นนี้นะครับ ต้องหาซื้อของแท้เท่านั้นนะครับ ของเทียม ไม่ค่อย work ไม่ work ไม่ work ไม่ work เลยครับ เวลาใส่มันแล้วมันจะปิ้นนะครับแล้วก็สังเกตนะครับ เอ่อเสียไม่เสียมันมาจากชุดแกนนี้ครับ ชุดแกนนี้ครับมันมีการสึกหรอนะครับถ้าเกิดเสียนะครับ มันจะมีคราบน้ำหรือว่าคราบเหมือนน้ำมันนะครับอยู่ด้านล่างเลอะเลอะนะครับ มันตัวนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เสียนะครับส่วนมากมันจะ ขาวสะอาดนะครับก็สังเกตจากเศษฝุ่นเศษละออง คราบน้ำคราบ ผงซักฟอกนะครับ ที่เข้าไปนะครับ ที่เข้าไป นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เวลาเราจะ เปลี่ยนนะครับ เราต้องใช้ ตัวล็อกเดิม ก็ตัวล็อกก็ต้องทำความสะอาดครับ ตัวล็อกก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แกะแกะยางชุดนี้ออกก่อนนะครับ ให้เราใช้ คัตเตอร์นะครับ หรือว่ามือธรรมดาก็ได้ครับ แกะพวกขอบยางออกก่อนนะครับ ก่อนจะใส่นะครับ เทคนิคก็คือของแท้เท่านั้นนะครับ ของแท้เท่านั้นนะครับ ไม่เสียอะไรนะครับ ก็ซาลาเปาก็สำคัญนะครับ เพราะว่า มันจะช่วยไม่ให้น้ำน้ำหล่นหล่นลงไปโดนมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ข้างบนด้านบนแล้วมอเตอร์อยู่ด้านล่างประมาณนี้นะครับ ครับจะประมาณนี้ครับ ชุดซาลาเปานะครับ แล้วก็ถ้าชุดชุดแกนชุดนี้สึกหรอนะครับ น้ำมันจะหล่นโดนมอเตอร์นะครับ ก็งานซ่อมถ้าเกิดเปลี่ยน ถ้าใครเปลี่ยนมอเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนซีลด้วยนะครับ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ใช้ทฤษฎีเดียวกัน แต่ว่าเวลาประกอบไม่เหมือนกันครับก็เอาชุดนี้ออกนะครับ เอาชุดนี้ออกชุดนี้ออก เอาพวกกาวพวกสิ่งสกปรกออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เช็คดูนะครับ แล้วก็ขอบชุดนี้ ขอบชุดนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ขอบชุดนี้นะครับ ขอบชุดนี้นะครับ สังเกตนะครับว่ามันเสมอไหมนะครับ ถ้าไม่เสมอหรือว่ามีการเยินก็ต้องแต่งครับ ต้องแต่งใหม่นะครับ มันจะใส่ยากนะครับ เพราะมันจะไปล็อกกับตัวชุด ชุดตัวถังอีกรอบหนึ่งครับ ขอบนะครับ curve ตัว paper ที่ขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องเสมอกันหมดนะครับ ถ้ามีการเยินหรือว่านั่นก็ เยินหรือว่ามีการขยับก็ต้องแต่งเอานะครับ เวลาใส่มันจะใส่ยากนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ ก็เทคนิคของผมนะครับ ก็คือมาประมาณนี้ ถ้าเป็นของเทียมนะครับ ของเทียมนี่คือของเทียมนะครับ ผมโดนมาผม ตอนนี้ผมใส่ใส่ไม่ได้ ผมลองมาแล้วครับ ของเทียมนะครับ ของเทียม นะครับ ถ้าเราใส่นะครับ ถ้าเราใส่ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ได้เหมือนกัน แต่แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆห้ามทากาวนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ห้ามทากาวนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ของเทียมนะครับ แต่มันอายุการใช้งานมันจะไม่ยาวครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมาสองตัวนะครับ เอ่อพอดีแฟนไปซื้อมาแล้วแฟนเขาไม่รู้ว่าของแท้ของเทียมนะเขาซื้อมา สองชิ้นผมก็ทิ้งเลยไม่ใช้ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ของของเทียม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสึกสึกหรอง่ายสองคือฉีกขาดง่ายครับไม่ทนนะครับ ก็เลยเลือกใช้ของแท้นะครับ ก็วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่นะครับ พอเราเอาเอาขยะเอา คราบของ กาวออกนะครับ เอาคราบของกาวออก ใช้มือก็ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับ ใส่ ให้มันอยู่ด้านขอบบนนะครับขอบบนก็คือชุดชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับให้อยู่ใน ยางยางที่มันเป็นตัวรับตัวนี้นะครับ ให้อยู่ชุดนี้นะครับ ก็ใส่ยากนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นของแท้แล้วเราทากาวก่อน แล้วเราใส่ก็ไม่ได้ครับต้องทากาวตอนหลังครับ ผมเคยลองแล้วนะครับยากใส่ยากมันจะปิ้นง่ายนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมติว่าเรา เราทากาวนะครับทากาวก่อนนะครับมันจะปิ้นง่าย ก็ค่อยทากาวส่วนด้านด้านนี้ตอนหลังก็ได้ครับ ล็อกชุดนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราอัดมันจะพอดีแต่ของแท้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ถ้าของเทียมเนี่ยมันไม่ค่อยผ่านนะครับไม่ค่อยผ่าน ต้องแต่งต้องอะไรหลายอย่างครับเสียเวลานะครับแต่ราคามันจะห่างกันนะครับ ของแท้น่าจะประมาณสามร้อย สี่ร้อยนะครับของเทียมก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับราคาห่างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปต่อกันโอ้โหครับ ครับประมาณนี้นะครับ ล็อกแล้วนะครับแน่นแล้วนะครับเดี๋ยว ไปทำการใส่กันต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม ตัวนี้มันถังใหญ่นะครับใส่ยากนะครับ ความสูงผมร้อยหกสิบห้า ยังเอามือกดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว เอ่อผมทำความสะอาดส่วนนี้ก่อนนะครับส่วนนี้ ส่วนขอบด้านล่างนะครับตรงนี้ ใช้คัตเตอร์ ลูบๆให้มันสากๆหน่อยนะครับ นะครับ ก็ใช้คัตเตอร์ลูบนะครับลูบทำความสะอาดนะครับ แล้วผ้าเช็ดเอาผ้ามาด้วยนะผ้ามาด้วย ลูบทำความสะอาดก่อนนะ ใช้มือลูบๆเอานะ ตรงขอบจุดที่ว่ามัน ไปติดพอดีนะครับก็ทำความสะอาด ด้านข้างก็ไม่มีผลเท่าไหร่ ตอนนี้รั่วไม่ได้นะครับ รั่วแล้วเป็นเรื่องนะครับเป็นปัญหาเลยนะครับ น้ำรั่วนะครับ รั่วแล้วน้ำน้ำมันจะหล่นลงลงลงโดนมอเตอร์นะครับ แล้วจะมีปัญหากับเรา นะครับไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่านะครับ น้ำรั่วครับ แต่ยางมันทำมาดีนะครับ ยางมาแปะชุดนี้มันก็ใช้งานได้เลยครับ ก็ดูด้านล่างก็ไม่มีร่องรอย นะครับว่าว่ามันมี เศษสิ่งสกปรกนะครับไม่เยอะแล้ว นะครับ เกิด ให้สะอาดจริงๆก็ใช้ฝอยเหล็กก็ง่ายก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวมล็อกเข้าไปเดี๋ยวค่อยใช้กาว ล็อกอีกด้านนะครับอีกด้าน
มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยเลย
ยากมาก ได้มองเห็น
มันเล็กหลังเล็ก
ก็เช็คขอบนะครับ เช็คขอบ ว่ามันปิ้นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ปิ้นนะครับใส่ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าปิ้นใส่ใหม่นะครับประมาณนี้ ปิ้นนะครับ ปิ้นใส่ใหม่ครับ ไม่ได้ครับ เอาใหม่ เช็คให้สะอาดครับ ใส่ใหม่ครับ ใส่ใหม่ใส่ใหม่ เสีย น่าจะต้องใช้เครื่องมือช่วยแล้วเปล่า มันปิ้น ใส่ยาก ยิ่งถ้าเกิดใช้ ใส่กาวนะครับ แล้วมันจะหนักกว่า นะครับรุ่นนี้ใส่ยากถ้าไม่ได้ต้องใช้ตัวดูด ช่วย ใส่ยากมาก ฮิตาชิที่ปราบเซียนนะครับ ซาลาเปานะครับการใส่ซาลาเปานะครับ ปราบเซียนบอกไว้เลยครับ เอาออกไปเลย นี่ อืมโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสักยาก วันนี้มันยืนยากนะครับสูง สูงมากครับเครื่องนี้ นะครับดูขนาดถังใหญ่มากครับ มันก็เลยใส่ยากนะครับก็ สำเร็จไปได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยว เอ่อทากาว เอ่อนิดหน่อยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ผ่านเลยครับใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสำคัญครับซีนะครับ ก็กาว กาวที่ใช้นะครับแล้วแต่สูตรใครนะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับเดี๋ยวผมใช้กาวตัวนี้นะครับกาวตัวนี้ เป็นกาวที่ไว้ใช้กับ Aero Aero Aeroflex ยี่ห้อ Aeroflex นะครับ ก็คือใช้กับ งานแอร์นะครับทาพวก ฉนวนนะครับทาพวกฉนวนนะครับ กาวมาทาตอนหลังนะครับ ทาก่อนไม่ได้นะครับ ก็ประมาณข้างขอบนี้ใช้แปรงเก่านะครับ แปรงเก่านะครับ ทาไปเลยนะครับ ก็ให้มันทาให้มันอยู่นะครับไม่ ช่วยยึดนะครับช่วยยึด ตัวนี้กาวมันเป็นกาวแอโรเฟกแต่ว่าบางคนใช้กาวยางแล้วแต่ครับแล้วแต่ แล้วแต่ถนัดแต่ว่าผม เอ่อมีกาวแอโรเฟกอยู่แล้วก็เลยใช้กาวแอโรเฟกนะครับ มันโอเคครับกาวแอโรเฟกมันจะใช้ยึดระหว่างยางครับ ยางกับยางนะครับเหมือนเหมือนกับคล้ายๆกาวยางครับ โอเค แปรงสีฟันเก่าอย่าทิ้งนะครับไว้ใช้งานพวกนี้ได้นะครับ อุ้ย แล้วก็ตอนประกอบนะครับตอนประกอบหลังจากยางแห้ง นะครับเราต้องอัดซิลิโคนนะครับเอ้ยไม่อัดซิลิโคนอัดจาระบีช่วยนะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ครับจาระบีนะครับจาระบี อัดจาระบีช่วยบริเวณนี้นะครับแล้วก็ด้านใน ที่ปลายคัตเตอร์นะครับ นะครับ แล้วก็จาระบีที่ใช้ก็ มันต้องเป็นจาระบีพิเศษนะครับ ก็จาระบีก็ใช้น้ำมัน น้ำมันเครื่องนะครับ ผสมนะครับเอ้ยจาระบีด้วยนะ ก็คือ จารบีมันจะมีความเหลวไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีความเหลวไม่เท่ากันนะครับ สำหรับใครที่เจอ เจอหน้างานนะครับ จารบีเดิมๆมันจะมีความเหนียวนะครับ เราต้องเอาน้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันตัวนี้ครับ น้ำมันเครื่อง แล้วก็จารบีประมาณนี้ครับยี่ห้อเทรนประมาณนี้ครับ แล้วก็มาผสมกันนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ คือมันจะใช้กับพวกงานเฟืองนะครับ งานเฟือง งานแกนซักเครื่องซักผ้างานซีลนะครับ คือมันจะไม่มันมันจะเหลวไม่ไม่มากเหมือนกับน้ำมัน แล้วก็มันจะไม่หนืดเหมือนกับจารบีนะครับ เอามาผสมแล้วอย่างละครึ่งนะครับ แล้วก็มันจะได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าน้ำมันให้ใช้น้ำมันใหม่นะครับ ห้ามใช้น้ำมันเก่านะครับนี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะนำไปใช้งานผมใช้ เดี๋ยวครึ่งแล้วกวนให้กวนให้เข้ากันนะครับ นะครับ ก็ใช้ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ เป็นตระกูล ไร้สายก็ได้ครับไร้สาย ไม่ได้ครับ กวนเอานะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตดูนะครับ น่ากินนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทำเสร็จน่ากิน สีสดใสนะครับ ไร้สายต้องใช้ ก็ประมาณนี้นะครับ เอากวนนะครับกวน กวนให้มันเข้ากันนะครับไม่มีอะไร มันจะได้ความหนืดนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญสำหรับงานงานเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับงานเครื่องซักผ้านะครับ สำคัญนะครับ ต้องกวน กวนให้มันมีความหนืดนะครับ ให้มันเข้ากันแล้วมันมีความหนืดนะครับ แล้วพาไปทาบริเวณที่มีการเคลื่อนไหวก็คือแกนซักนะครับแกนซัก น่ากินมากครับ เซนด์วิช ก็ใช้ แนะนำเทนนะยี่ห้อเทน หรือว่าของอีซูซุของขาวนะครับ แล้วก็มาผสมกับ น้ำมัน อย่างละครึ่งนะครับแล้วแต่นะครับนี่มันจะได้ความหนืดประมาณนี้นะครับ แต่ต้องกวนพักนึงครับ แล้วก็ไว้ใช้นะครับ ต้องได้ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวสูตรสูตรนี้ก็คือเราแค่เอา น้ำมันกับจารบีอย่างครึ่งมามาผสมกันนะครับแล้วนำไปใช้งานนะครับ ก็กวนจนเข้านะครับกวนจนเข้า เริ่มสวยงามนะครับ น้องไปเอาน้องไปเอานมปังมาดิ ครับสวยไหมครับ นะนมปัง มาเลย มาเลยมาเลยก็ฟาร์มเขาที่มันหม้อไหม กวนจน จนเจลเลยนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานนะครับนี่นะ สีเดียวกันไหมสีเดียวกันเลยนะ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
นี่แกล้งเพื่อนเนียนเลยนะ
ผมประเทศเนี่ยต้องเยี่ยมนะ
ต้องเส้นต้องแยกเนียนเลย ยุ่งเมื่อกันเลย
คือจะไปทำตั้งเลย
จระบีก็ใช้รุ่นนี้นะครับ อย่าใช้บางกานะบางกานะกากาชาลาชาละวันอย่าใช้นะครับมันเป็นจระบีเก่านะครับ แล้วมามาเอาน้ำมันเก่ามาทำนะครับไม่ work ครับใช้ของดีดีกว่านะ ก็เมืองไทยก็ใช้เครนหรือว่าของอีซูนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้สีประมาณนี้นะครับสีประมาณนี้มันจะใช้ดีกว่านะครับก็เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วก็เดี๋ยวก็นำไปใช้นะครับ ก็เอามาทานะครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับ สำคัญสุดนะครับสำคัญสุด ก็ ขอขอบคุณ ครับเพื่อนๆขอขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับงานช่างนะครับสำหรับงานช่างนะครับก็จะลงจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีอะไรสอบถามได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่า นายช่างรู้นะครับนายช่างก็ตอบให้ถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบเพราะว่า ไม่มีความรู้นะครับหรือว่าอาจจะต้องเป็นการบ้านนะครับ ก็การพูดกันตรงๆนะครับก็ไม่ได้รู้เยอะนะครับ ก็ลงคลิปก็พอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆเป็นเทคนิคแนวทางนะครับเพื่อนๆได้เข้า ได้เข้าไปทำการเวลาเจอหน้างานนะครับ ได้ซ่อมแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับ อ่า ผมเรียกซาลาเปาผมเรียกโบโลอะไรสักอย่าง ตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับผม ผมครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ